ข้อที่หนึ่งครับที่ต้องปิดระเบียงตอนสองทุ่มเนี่ยเพราะว่าหลังสองทุ่มเนี่ย
เชื่อด้วย กับเขาวในกระทะเจ้าที่แซ่บนั่นมันพริกไข่
มันจะเริ่มมืดครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มละเมอครับ
ซอยมาซอยมาไม่อยากเผ็ดปานไหน
คือ ช่วงเวลาสักประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยครับ น้องแพรบอกว่าน้องแพรได้ลงมาแล้วสิ่งที่น้องแพรมองไปเห็นเนี่ย มันเห็นอย่างที่
เดี๋ยวเขียงหน่อยมาเขียงหน่อยกำลังเรียนเลย
ที่เมื่อกี้พูดไปเลยว่า
ก็เปรี้ยวหวานไม่มีอะไร
จะเห็นคนนะครับนุ่งโจงกระเบนเดินไปเดินมา
หลักๆจะมีน้ำมันหอยกับ
เห็นคนมาขนตามสวนครับ
น้ำมันหอยกับซอสมะเขือเทศ
เห็นคนมาซ้อมดำบ้าง
ปรุงอ่ะให้ปรุงเป็นซีอิ๊วขาวนะอย่าปรุงเป็นอย่างอื่นนะ
ซึ่งเขาใช้ชีวิตอยู่เขา แต่น้องแพรไม่เห็นเขาครับพี่แจ๊ค
อะไร
ภาพขึ้นดาดฟ้า
ถ่ายถ่าย
พอน้องแพรขึ้น
อย่าโม่อย่าโม่หลายอย่าโม่หลายเฮ็ดไปเฮ็ดไป
ดาดฟ้าก็มีความรู้สึกว่ามัน แล้วเจอ วิญญาณผู้หญิงอีกดวงหนึ่งครับ น้องแพรรีบวิ่งลงมา
ใส่เข้าไปเล ย
แต่วิญญาณเนี่ยก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งตาม
ใส่เอาสีมันก็คือ
แต่น้องแพรบอกว่าคนเนี้ยคนละคนกับที่ตัวเองเห็นครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับพี่แจ๊ค
นี่
ระเบียงนะครับถ้าเปิดออกไปจะไปเห็นอีกตึกหนึ่งครับเป็นตึกเรียน และชั้นบนสุดเนี่ยเขาจะสงวนไว้ไม่ให้ใครขึ้นไปเรียนครับแล้วก็มีห้องพักครูที่อยู่ที่หัวบันไดที่เดินขึ้นไปเนี่ยเพื่อที่จะดักไม่ให้นักศึกษาขึ้นมา
เปรี้ยวเผ็ด
กลางคืนน้องแพรมองไปที่
เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ด
ที่ตึกเนี่ยครับชั้นบนสุด
อร่อยเพราะ คนหั่นพริก
อร่อย อร่อยอร่อย
จะเห็นนะครับ มีประตูห้องห้องหนึ่ง
เชื่อบ่ กับเขาวได้กระทะนี่แซ่บย้อนบักพริก
มีไฟเปิดอยู่ แล้วก็จะมี
อร่อยเพราะคนหั่นพริกไม่ได้อร่อยเพราะคนปรุง
พอดึกๆเนี่ยมองไปเรื่อยๆครับจะมีลักษณะเหมือนคนเอาของไปห้อยแล้วแกว่งไปแกว่งมา
ไปก็น้ำมันหอย ใส่เข้าไปนี่คือจุดเด่นของผัดเปรี้ยวหวานคือน้ำมันหอย
พอไปสืบเรื่องราวจริงๆเนี่ยปรากฏว่า บนนั้นนะครับเคยมีคุณลุงภารโรง
น้ำปรุงน้ำปลาไม่ต้องใส่ไรสาระใส่แค่ซีอิ๊ว
ผูกคอตาย แล้วทุกคืนเขาจะกลับมา
ซีอิ๊วขาวพอ
แล้วก็ขบวนเสลี่ยงนะครับน้องแพรไม่ได้เจอแค่คืนแรกคืนเดียวครับพี่แจ๊ค น้องแพรบอกว่าขบวนเสลี่ยงเนี่ยจะออกมาหลังเที่ยงคืนของทุกวัน
นี่คือผัดเปรี้ยวหวาน
เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของกฎข้อสองครับว่า
นะ
หลังสี่ทุ่ม
คนนะ
ไม่ให้ลงมาข้างล่าง ไม่ให้ไปดาดฟ้า
เป็นผัดเปรี้ยวหวานแล้วทีนี้รอมเดือด
น้องเป็นเป็นไปได้ให้นอนครับ เพราะว่าหลังเที่ยงคืนจะมีขบวนเสลี่ยงเนี่ย
เดือดแล้วต้นหอม
เดินตามทางเดิน และในข้อที่สามทุกๆวันเนี่ยครับแปดโมงเช้าที่ต้องลงจากหอเพราะว่า
หอมไทยท่อน จะชอบพริกก็ใส่พริก
เขาจะต้องเดินตู้ครับไม่อยากให้ใคร
กลัวใส่พริกไปมันเป็นผัดผักกันเลย
เพราะ
ไม่ใช่ผัดผัดเปรี้ยวหวานอ่ะ
คือ แม่บ้านกับอาจารย์ก็เห็นครับว่า
อ๋อ
ทุกคนลงไปหมดแล้วแล้วมี
แล้วแต่คนชอบแล้วกันใส่พริก
วิญญาณนะครับ ของนักศึกษาเนี่ย นอนอยู่ในห้องครับ ส่วนเรื่องของของใช้ส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอก
นี่น้ำต้องงวนๆอย่างนี้ผัดเปรี้ยวหวานน่ะ
ไม่ว่าจะวางอะไรไว้ครับ เขาจะหยิบใช้
จริงๆมันต้องเป็นพริกหวานพริกพริกเหลืองพริกพริกแดงหวาน
แม้กระทั่งชุดที่ห้ามแขวนก็เหมือนกันครับ
งบพ่อ
ถ้าแขวนไว้
งบไม่ถึง
จะเห็นเขาหยิบชุดนั้นนะครับมาใส่
เลยต้องใส่พริก พริกจินดาแดงแทน
ใช่ครับพี่แจ๊ค
นะครับ
เรื่องราว
มันก็สีแสบๆดากนิดหน่อย
ก็จะประมาณนี้ครับ
ใส่หลายมันก็สีแสบๆดากนิดหน่อย
ครับพี่แจ๊ค
ชูรส
รับตรงหนึ่งร้อยคนสอบส่วนกลางแบบเปิดทางนะครับมี
ใส่หลายแซ่บหลาย
น้องแพรเนี่ย สอบติดเป็นลำดับที่ตอนรับตรงรับหนึ่งร้อยใช่ไหมครับน้องแพรติดรับตรงครับแต่น้องแพรเนี่ยติดเป็นสำรองลำดับที่เจ็ดสิบสาม
ไป
น้ำตาลเนี่ยความ
พูดง่ายว่าสอบได้ลำดับที่คนที่ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ขึ้นชื่อผัดเปรี้ยวหวานใส่สี่ช้อน
การจะได้เข้าเรียนเนี่ย คนจะต้องสละสิทธิ์เจ็ดสิบสามคนครับถึงจะเป็นคิวน้องแพร
หวานจริง
แต่ด้วยวันนั้นน่ะด้วยอะไรก็ไม่รู้ครับน้องแพรเนี่ย อ๋อน้องแพรเล่าว่าครับ
โคเล่ให้เข้ากัน
น้องแพรไปไปมอบตัวคือเขาก็ให้มามอบตัวพ่อแม่อยากให้เรียนที่นี่ครับก็เลยไป พ่อเนี่ยเดินออกไปซื้อพวงมาลัยจะมาไหว้ครับน้องแพรสอบอ่าไปคุยกับอาจารย์อะไรเสร็จแล้วนั่งรอ ระหว่างรอพ่อกลับมา
พยายามอย่าผัดให้
มันจะเย็นมากอะครับ
ผักมันซีดมาก
อาจารย์เนี่ยเดินออกมาบอกว่า
มันสีแหลมสีบ่งาม
เห็นแก่ทุกคนเลยอะประทับใจมากที่ทุกคนอยากให้กลับบ้านแล้วก็รอตรงนี้ก็เลยให้ทุกคนที่รออยู่ตรงนั้นนะครับได้เข้าเรียนทั้งหมด
ตอนนี้พ่อ
นี่ดีใจดีใจ
มันเหมือนมีดวงที่จะได้ มาเรียนที่นี่จริงๆครับ
แต่ตอนที่เรียนก็ไม่ได้เจอกับผู้หญิงที่ฝันตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม
เลิศ
ไม่ไม่ได้เจอตั้งแต่ตอนแรกแต่ว่าเจอเจออ่าเป็นช่วงสุดสัปดาห์แรกครับพี่แจ๊คก็ประมาณอาทิตย์แรก
เอาสักหน่อย
ไม่หน่อยแล้ว
ที่ที่นี่ก็เลยเจอครับแล้วก็เจอ
เอาช้อนมาชิมเบิง
คนนี้แหละที่กระโดดลงระเบียงเนี่ยครับพี่แจ๊ค
ผู้หญิงในในในฝันตอนแรก
อย่างนี้เชว่าอะไรผมก็ว่าอะไร
เนี่ย
ที่เอา
นี่
ตาอะไรสีน้ำเงินให้อะนะ
อ๋อ
อ่า
เออ
ที่ยื่นยื่นอ่ายื่น
เออ
เหลือแต่หอมใส่ก็เสร็จแล้ว
โต๊ะ อันนั้นเป็นผู้ชายครับพี่แจ๊คแต่ว่า
อ๋อเป็นผู้ชาย
ใช่น้องแพรเจอครั้งเดียว
สั่งได้ที่ไหนครับ
อ๋อเออใช่ใส่ชุดราชการ
สั่งได้ที่ไหน
ใช่ครับ
สั่งส่วนตัวได้ครับส่วนตัวทักไลน์มาส่วนตัวได้
ไม่เจออีกเลยเหรอตั้งแต่ไปเรียนที่นั่น
ไม่เจอครับแต่ว่าน้องแพรบอกว่าน้องแพรรู้สึกคุ้นเคยกับคนนี้มากๆ
รับทำข้าวกล่องมาทำใช่ไหมเชฟใหญ่
แต่เขาบอกเหมือนเขารออยู่นะ
จนทุกวันเนี้ย